น้องพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อใหม่กันแล้วนะคะ หากน้องๆนึกถึงแผนที่ประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคนี้อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ระหว่างประเทศอินเดียและจีน ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมของโลกตั้งแต่สมัยโบราณ และในวันนี้เรามาเริ่มกันที่อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันก่อนนะคะ คุณแม่คะ หนูอยากได้ลูกปัดมาร้อยใส่สร้อย วิชาการงานพื้นฐานอาชีพวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ คุณครูสั่งไว้ เราจะไปหาซื้อที่ไหนดีคะ ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเสาร์นี้เราไปที่พาหุรัดกัน แล้วตอนเย็นแม่จะพาหนูไปทานอาหารจีนที่เยาวราชนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่คะ ทำไมที่นี่คนอินเดียเยอะจังเลยคะ เพราะพาหุรัดเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากินของคนอินเดียในประเทศไทยจ้ะ และที่แม่พาลูกมาซื้อลูกปัดที่นี่ ก็เพราะอินเดียเป็นแหล่งผลิตลูกปัดแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ดังนั้นย่านของคนอินเดียอย่างพาหุรัดที่เราอยู่นี้ จึงเต็มไปด้วยลูกปัดหลากหลายชนิดเลย คุณแม่คะ ทำไมคนอินเดียถึงเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อทำการค้าในประเทศไทยล่ะคะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศจีน และเนื่องจากดินแดนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ จึงมีพ่อค้าและนักเดินทางชาวอินเดียและชาวจีนเดินทางผ่านไปมา ลูกรู้ไหมคะว่าชาวอินเดียเป็นชาวต่างชาติกลุ่มแรกๆเลยนะคะที่เดินทางเข้ามาค้าขายในดินแดนไทยและประเทศต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ประเทศไทยของเราได้รับเอาอารยธรรมของอินเดียมาใช้ด้วย แล้วอารยธรรมอินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยและประเทศต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอะไรบ้างคะ ในสมัยโบราณพ่อค้าชาวอินเดียต้องการทองคำจำนวนมากเพื่อนำไปประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับและนำเครื่องประดับทำจากแก้วและหินมีค่าโดยเฉพาะลูกปัดเข้ามาค้าขายในดินแดนแถบนี้และประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้เป็นแหล่งของป่าเช่นไม้เนื้อหอมสัตว์ป่าและที่สำคัญคือแหล่งเครื่องเทศนับเป็นสินค้าที่ชาวตะวันตกต้องการไปปรุงเป็นอาหารจากการติดต่อค้าขายกับดินแดนแถบนี้อินเดียจึงได้นำเอาอารยธรรมความเจริญด้านต่างๆมาเผยแพร่ในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณแม่คะร้านนั้นมีลูกปัดสวยๆเยอะแยะเลยเราแวะเข้าไปดูกันนะคะ ได้สิลูก ระหว่างที่พิมพ์กับคุณแม่กำลังเลือกลูกปัดอยู่นั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ พิมพ์ได้ลูกปัดแล้วคุณแม่จะดูอะไรอีกไหมคะ งั้นเราไปดูผ้าสำหรับตัดชุดกันดีกว่า หนูอยากฟังคุณแม่เล่าเรื่องความเจริญต่างๆที่ชาวอินเดียได้นำมาเผยแพร่ให้กับสังคมไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ไหมคะ น่ารักจริงลูกเราไปแวะดื่มน้ำร้านโน้นแล้วค่อยคุยกันต่อแล้วกัน ความเจริญต่างๆที่ไทยและประเทศเพื่อนบ้านได้รับจากอารยธรรมอินเดียมีหลายด้านด้วยกันเริ่มจากศาสนาศาสนาที่ชาวอินเดียนำมาเผยแผ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาดังกล่าวจะเห็นได้ที่ปราสาทนครวัด ปราสาทนครธมในประเทศกัมพูชาและปราสาทอีกหลายๆแห่งที่พบในประเทศไทย พิธีกรรม พิธีกรรมต่างๆในสังคมไทยโดยเฉพาะพระราชพิธีที่ใช้ปฏิบัติอยู่ในสังคมไทยก็มีที่มาของคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ และพระราชพิธีพิธีกรรมในสังคมไทยที่มีพัฒนาการมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับพระพุทธศาสนาเช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นต้น มาถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีกรรมระหว่างศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับพิธีกรรมทางพุทธศาสนาอย่างไรถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนนั้นเป็นพระราชพิธีสองพิธีต่อเนื่องกัน คือพระราชพิธีพืชมงคลซึ่งเป็นพิธีสงฆ์โดยจะประกอบพิธีในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนนั้นเป็นพิธีพราหมณ์โดยจะประกอบพิธีที่ท้องสนามหลวงในวันรุ่งขึ้น ส่วนพระพุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนไทยสมัยอาณาจักรศรีวิชัยที่มีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณทางตอนใต้ของไทยไปจนถึงชวาและสุมาตรา หลักฐานที่พบคือรูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและบุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นต้น
นอกจากอิทธิพลด้านศาสนาแล้ว อารยธรรมอินเดียยังมีอิทธิพลต่อภาษาของเราด้วยนะลูก เพราะนอกจากเราจะมีคำไทยแท้ใช้ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้ว จารึกต่างๆที่ค้นพบในไทยและในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่มีวิวัฒนาการมาจากตัวอักษรในภาษาอินเดีย เช่น ภาษาบาลีและสันสกฤต ที่เข้ามาพร้อมกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย เช่นคำว่า บิดา มารดา บรรพชา เป็นต้น นอกจากนั้นเรายังได้นำตัวอักษรในภาษาอินเดียมาดัดแปลงใช้ในภาษาไทย
นอกจากนี้บทสวดมนต์ในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนายังคงใช้เป็นภาษาบาลี เช่น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และแล้วพวกโบสถ์หรือวิหารในประเทศไทยล่ะคะได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียหรือเปล่าพระพิมพ์ก็เห็นมีแต่แกะสลักเป็นลายไทยไม่น่ารับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดีย พิมพ์เข้าใจผิดแล้วลูก การก่อสร้างศาสนสถานของเราก็ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียค่ะ ได้แก่การสร้างเจดีย์และพระปราง เห็นได้จากลักษณะของเจดีย์ที่มีรูปทรงคล้ายกับเจดีย์ทางประเทศลังกา ซึ่งได้รูปแบบมาจากเจดีย์สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ส่วนพระปรางมีที่มาจากเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นอกจากนี้ เครื่องดนตรีบางชนิดที่เราใช้ในพระราชพิธีต่างๆ เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดียด้วยนะลูก เช่น ปี่ ฆ้อง กลอง รวมถึงสัง โอ้โห นี่เราได้รับอารยธรรมอินเดียมากมายถึงเพียงนี้เลยล่ะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะลูก นาฏศิลป์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อย่างโขนหรือหุ่นกระบอก ก็ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียเช่นกัน รวมถึงงานวรรณกรรมของอินเดียที่นับว่าแพร่หลายที่สุดในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือมหากาพย์รามายณะ ซึ่งไทยนำมาปรับเป็นวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์และใช้เป็นเรื่องราวในการแสดงโขน คุณแม่คะ โรตีร้านนั้นน่าทานจังเลยค่ะ อยู่ติดกับร้านขายผ้าด้วย พิมพ์ขอซื้อโรตีก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูผ้ากัน ได้สิลูก พิมพ์รู้ไหมว่าโรตีนี่เราก็ได้รับมาจากชาวอินเดียที่มาอาศัยอยู่ในประเทศเรานำมาเผยแพร่ นอกจากโรตีแล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆ เช่นมัตตบะ แล้วพวกแกงที่ใส่เครื่องเทศ เช่นแกงกะหรี่ แกงมัสมั่น ซึ่งได้รับความนิยมมากด้วยนะลูก